ชนเผ่าเซนติเนล เผ่าลึกลับแห่งเกาะต้องห้าม ท่ามกลางมหาสมุทรอินเดียมีเกาะเล็กๆ ที่เวลาแทบจะหยุดนิ่ง เกาะ North Sentinel บ้านของชนเผ่าเซนติเนลผู้ขับไล่ทุกผู้บุกรุก และปฏิเสธการติดต่อจากโลกสมัยใหม่มานานหลายพันปีพวกเขาเป็นใคร และทำไมต้องมีชีวิตลึกลับเช่นนี้ ชนเผ่าเซนติเนลมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 20,000 ปีการใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติอย่างเรียบง่ายของพวกเขาเป็นเหมือนกระจกสะท้อนยุคดึกดำบรรพ์วิถีชีวิตเช่นนี้ ซ่อนปริศนาอะไรไว้บ้าง หรือพวกเขาคือหน้าต่างที่เปิดสู่โลก ต้นกำเนิดของมนุษยชาติ ชนเผ่านี้ต่อต้านทุกการติดต่อถึงขั้นใช้ความรุนแรงเพื่อปกป้องตัวเองจากโรคภัย และภัยคุกคามต่างๆ นี่เป็นสัญชาตญาณของการเอาตัวรอด หรือการรักษามรดกจากอดีตที่ใกล้จะสูญหาย ทำไมรัฐบาลอินเดียถึงต้องใช้มาตรการพิเศษปกป้องพวกเขา ร่วมเดินทางผ่านประวัติศาสตร์ และความลึกลับของชนเผ่าเซนติเนลกดไลค์แชร์ และติดตามเพื่อสำรวจเรื่องราวอีกมากมาย ที่จะเปิดโลกประวัติศาสตร์ให้คุณเห็นมากกว่าที่เคย